Bansuanfarm by BB สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเศร้าๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ทุกคนเดาออกไหมเอ่ยว่าที่กำลังส่องอยู่นี้มันคือไข่ของอะไรเอ่ย คิดสักแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเฉลยให้ก็ได้ค่ะ นี่ก็คือไข่ของหงส์ดำนะคะทุกคน ฟองใหญ่มากๆเลย แต่ว่าเรื่องที่น่าเศร้าก็คือ ไข่ใบนี้เป็นไข่ตายโคมนะคะ หรือว่าไข่ที่เชื้อตายนั่นเอง เป็นเรื่องที่ไม่มีผู้เลี้ยงหรือคนเลี้ยงคนไหนอยากให้เจอหรือพบเจอหรือเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะทุกคน เนี่ยกำลังจะแกะไข่ออกมาดูเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าไข่มันเน่าไปแล้ว เป็นน้ำไปแล้ว เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวแล้วทุกคน เราเสียใจแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่ก็แบบทุกคนดูสิ คือน้องพร้อมที่จะออกมาแล้วอะ คือพร้อมแล้วอะ ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยอะ ซึ่งเราเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แต่อาจจะน้องอาจจะไม่แข็งแรง ไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถกระเทาะเปลือกออกมาได้ เราก็แบบเสียใจมาก เพราะว่ามันอีกแค่นิดเดียว อีกแค่วันเดียวอะทุกคน เราเศร้าใจมาก เราไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง แต่ว่าก็ไว้เจอกันใหม่นะหนูน้อย เดี๋ยวมาเกิดใหม่นะลูก